โย่ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ กับผม THE NOTS เหมือนเดิมแล้วนะ วันนี้ใน Skibidi Tower Defense เหมือนเดิมแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครทั้งหมด เจ็ด ตัวนะ ในอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับทั้งกล่องสุ่มนะครับ แล้วก็อีเวนต์ pass นะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวไปเชิญชมกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวกล่องเลยนะครับผมตัวกล่อง Halloween case นะครับจำนวน สาม ตัวนะ ยกเว้นเจ้าตัวผีหัวขาดนะครับผมอ่านี่เลยเข้ามาเลยนะครับผมอ่าสามตัวนะครับ Witch ที วี Woman ตัว Vampire Camera Man แล้วก็เจ้าตัว Pumpkin Man นะครับผมโอเค นี่เลยนะ สาม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอามารีวิวกันนะครับผม แล้วก็อีกสี่ตัวที่เหลือนะครับผม อย่างไอตัว Titan Drillman ติดคำสาปนะครับ หรือ Cross Titan Drillman แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม Watch Speaker Man แล้วก็เจ้าตัวนี้เลย Pumpkin Woman และก็ตัวสุดท้ายนะครับ เจ้าตัว Invisible Man นะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวที่หลังนะ หลังจากรีวิวตัวกล่องเสร็จนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับผมกับด่านนี้เลยนะ Toilet Town นะครับ นี่เลยนะ ด่านทดสอบในการรีวิวของเรานะครับผม โอเค อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หรือกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง The NOTS นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ กับด่าน Toilet Town นะครับผม ไปกันเลยนะ ไปเลย ในตอนนี้ร้าน Kawip shop ได้นำระบบ Gift Game Pass มาแล้วครับ โอ้โห ราคาโคตรดี บอกเลยว่า The NOTS การันตีเลยนะครับผม ทั้ง game pass คูณสอง gem คูณสอง และก็ speed คูณสอง ไม่พอนะครับ ยังมี Event Pass นะครับผมในระดับพรีเมียมเลยนะ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เพจนะครับ Facebook นะครับกาวิปนะ หรือใต้ลิงก์ใน description เลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้า Toilet Town แล้วนะ เดี๋ยวเลือกด่าน hard ก่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี่เลย auto skip คูณสองนะครับ อ่า จะได้แบบว่าฟาร์มเงินเร็วขึ้นนะครับผม เดี๋ยววางเจ้าตัวนี่เลย Pumpkin Man นะครับ อ่า ตัวฟาร์มเงินอีกตัวหนึ่ง นี่เลยนะครับผมเจ้าตัว Pumpkin Man นะ ตัวนี้นะครับมี passive นะครับนั่นก็คือทำให้ Toilet นะครับผมที่โดนตีนะ ติดพิษนะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลยเจ้าตัว Pumpkin Man นะ ตัวที่มาจากการสุ่มนะครับ ในระดับ epic นะครับผมนี่เลย อ่า เดี๋ยวอัพไปเลย เดี๋ยววางเจ้าตัวฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค อ่าเป็นอย่างนี้เลยนะ ตีเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับ ติดพิษนะ นี่เลยนะครับผมเป็นตัวตีเดี่ยวนะ แต่ว่าพอเวลาตีนะครับ ตัวที่อยู่รอบข้างนะ จะทำให้โดนพิษด้วยกันนะครับผมนี่เลย แบบว่าต้องอยู่ใกล้ๆมากเลยนะ อ่า เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เจ้าตัว Pumpkin Man นะ แล้วก็ damage ของเขานะครับผมนี่เลยนะครับ damage ของเขานะ มีอยู่ที่ หกร้อย นะครับ ถือว่าเบานะครับ ระยะอยู่ที่ สามสิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินะครับผม ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่า เป็นตัวตีเดี่ยวนะ อ่า เป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้นะครับสามารถเคลียร์ Nurse ได้นะ ถึงแม้ว่าจะตีเดี่ยวนะครับ แต่ว่า passive ของเขานะครับผมคือทำให้ศัตรูรอบข้างนะ ติดพิษแล้วก็เป้าหมายนะครับ ติดพิษด้วยกันนะครับผม นี่เลยคือเจ้าตัว Pumpkin Man นะครับ โอเค ตัวต่อไปเลยนะครับผม ตัวนี้เลย Vampire Cameraman นะครับ นี่เลยตัวระดับ Legendary นะ ตัวนี้นะครับมี passive นะครับ มีชื่อว่าแวมไพร์นะครับ นั่นก็คือเมื่อเขาฆ่า Toilet นะครับผม เขาจะฮิวเลือดทุกๆ ห้า หน่วยนะ นี่เลย พอเวลา ฆ่า toilet นะครับผมดูข้างบนนี้นะครับอ่านี่เลยจะออกมานะครับผมนี่เป็นอย่างนี้เลยนะอ่าฮิวทุกๆห้านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมอัพไปเลย นี่เลย แบบนี้เลยนะครับผมอ่าแบบว่าเสียเลือดก่อนเลยนะนี่เลยฮิวนะครับผมทุกๆห้าหน่วยนะครับอ่าเมื่อเขาฆ่า toilet นะ นี่เลยโอ้โหนี่เลยแบบว่าพอเวลาเขาฆ่านะไอ้เลือดข้างบนนี้นะครับผมก็จะแบบว่าฟื้นนะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลยนะตัวนี้นะครับ damage ของเขานะครับผมอยู่ที่ ห้าพัน นะครับระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ วินะครับมี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวตี splash นะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลยมาแล้วนี่เลยตบ toilet นะครับผมฮิวเลือดนะครับนี่คือออกมานะดูข้างบนนี้นะครับอ่า ฮิวเลือดสี่ร้อยแล้วนะสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมอ่าทีละห้าหน่วยนะเต็มแล้วนะครับผมห้าร้อยหน่วยนะครับโอ้โหแบบว่าเอาไว้ยื้อฐานได้นะเนี่ยดูดิสำหรับเจ้าตัว Vampire Cameraman นะครับ บอกเลยว่าฮิวโคตรรัวอ่ะ โอเคตัวต่อไปนะครับผมตัวที่สามนะจากกล่องสุ่มนะครับนั่นก็คือ Witch ที วี Woman นะตัวนี้นะครับ passive ค่อนข้างอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมวางเลยนะตัว Witch ที วี Woman นะครับผมนี่เลยวางแล้วนะครับผมเจ้าตัว Witch ที วี Woman นะครับอ่าเดี๋ยวขอดู passive ก่อนเลยนะครับโดย passive นะครับมีชื่อว่า Spell Book นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะจะใช้ความสามารถได้นะครับผมนั่นก็คือการปล่อยพลังนะเป็นนี่เลยนะครับผมเป็นพลังคาถานะและพลังนะครับจะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับอ่านี่เลยนะไอ้สามอันนี้นะครับผมอ่า passive นะครับผมทั้งสามอันนี้นะโดย passive อันแรกนะครับมีชื่อว่า Summoning นะครับคือการเสกนะครับผม unit ตัวนี้นะครับจะมีโอกาสนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เขานะครับจะ summon เจ้าตัว ที วี ผีนะครับเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นทีวีผีอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยเดินตามทางเดินนะแล้วก็เมื่อเดินผ่าน toilet นะครับเขาจะสร้าง damage อยู่ที่สองเท่านะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมเมื่ออัพตันนะนี่เลยคือจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาจะ summon ผีออกมานะครับผมเดินตามทางเดินนะแล้วก็ passive ที่สองนะครับมีชื่อว่าไฟนะครับผมเมื่อเขาโจมตีใส่ toilet นะครับจะสร้างความเสียหายติดไฟนะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินะแล้วก็ damage ไฟนะครับจะสร้าง damage อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เท่านะครับของ damage ของเขานะในปัจจุบันนะครับอ่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ของ damage แปดพัน นะครับผมนี่เลยคือ passive ที่สองนะครับไฟนะครับแล้วก็ passive ที่สามนะครับมีชื่อว่า slowing นะครับผมนั่นก็คือการ slow toilet นะครับผมจำนวน ศูนย์จุดหก เท่านะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ skill นะครับมีชื่อว่า Cycle Power นะครับคือการสลับโหมดโจมตีนะครับผมเมื่อกดแล้วนะครับก็จะสลับโหมดเป็นนี่เลยนะเป็นโหมดไฟนะครับจาก summon เป็นโหมดไฟนะนี่เลยสลับโหมดเป็นโหมดไฟแล้วนะครับผมนี่เลยพอเวลาโจมตีนะครับก็จะทำให้ toilet นะครับผมติดไฟนะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลยนี่เลยคือ passive นี่เลยอันที่สองนะสำหรับไฟนะครับแล้วก็เมื่อเรากดอีกทีหนึ่งนะครับผมกดที่ skill นะครับก็จะปรับโหมดนะครับเป็นโหมด slow นะครับทำให้ toilet นะครับผมติด slow นะครับนี่เลย ติด slow นะครับ ศูนย์จุดหก เท่านะ เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่คือ passive นะครับทั้งหมดนะครับของเจ้าตัว Witch ที วี Woman นะ อ่าแล้วก็พอเรากดอีกทีนึงนะครับผม อ่ากดอีกทีนึงนะครับ ก็จะปรับโหมดนะครับ เป็นโหมด Summoning นะครับผม เป็นโหมดเดิมนะ นี่เลยก็จะแบบว่าเสกทีวีออกมานะครับ ออกมาช่วยโจมตีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอวางอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว Witch ที วี Woman นะ นี่เลย โอเค damage ขั้นที่หนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Witch ที วี Woman นะ damage ของเขานะครับอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ระยะ สามสิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด วินะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ พันห้าร้อย นะครับผม อัพไปเลย โอเค ขั้นที่สองนะครับ damage ของเขานะ อยู่ที่ พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะ สี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับผม นี่เลย อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ สองพันห้าร้อย นะครับ อัพไปเลย นี่เลย damage ของเขานะครับเพิ่มขึ้นมานะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ระยะ ห้าสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ ห้าพัน นะครับ อัพไปเลย โอเค ขั้นที่สี่นะครับ damage ของเขานะมีอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ระยะ ห้าสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เป็นขั้นสุดท้ายนะ อัพไปเลย นี่เลยนะครับผม อัพตายแล้วนะครับ damage ของเขานะ มีอยู่ที่ แปดพัน นะครับ ระยะ หกสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินะครับผม มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หมื่นหกพัน นะครับ นี่เลยคือเจ้าตัว Witch ที วี Woman นะ เดี๋ยวผมนี่ก่อนเลย ดักไว้ก่อนเลยนะครับผม โอ้โห เกือบหลุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ปรับเป็นโหมดนี่เลย เป็นโหมดไฟนะครับ แล้วก็อีกตัวนี้นะครับ เป็นโหมด slow นะ อ่า ใช้พลังที่ไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นโหมดไฟนะครับ เป็นสีแดงๆนะ โหมด slow นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะ ส่วนโหมด summoning นะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่เลย นี่คือเจ้าตัว Witch ที วี Woman สามตัวที่มีพลังไม่เหมือนกันนะครับผม เป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นตัวตี splash นะครับ อ่า ไม่ใช่ เอ โอ อี นะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถวางได้ไม่จำกัดเลยนะ วางได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า ตัวเลยนะครับ โอเค วางให้หมดเลยนะครับ เจ้าตัว Witch ที วี Woman นะ นี่เลย ทีวีออกมาโคตรรัวเลยนะครับ อ่า แล้วก็ Slow Toilet ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวผมวางให้หมดเลยนะครับ โห ออกมาโคตรเยอะเลยเจ้าตัวทีวีผี โอ้โห มาพืบ มาพืบเลย นี่เลย ออกมาแบบว่าเดินทะลุใส่ toilet นะครับผม เพราะว่าไอตัวผีนะ มันไม่มีเลือดนะครับ แบบว่าไม่มีเลือดไอตัว summon นะ อ่า บอสมาแล้ว เดี๋ยวมา test กันเลยนะครับว่าว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับผมสำหรับ Witch ที วี Woman นะ อ่า นี่เลย โอ้โห นี่เลยกองทัพทีวีมาแล้วนะครับผม นี่ออกมาเพียบเลยแล้วก็มีนี่ด้วยนะ ไฟแล้วก็ slow นะครับ แต่ว่าไอตัวไอตัว Mothership นะครับผมมันไม่สามารถติดไฟแล้วก็ติด slow ได้นะครับผมแต่ว่าไอทีวีที่เดินผ่านมานี่คือแบบว่าลุมระยำกันแบบว่าเยอะมาก โอ้โห กองทัพทีวีเดินผ่าน อย่างเยอะ โอ้โหโอ้โหตัว summon โคตรเยอะเลย แต่ว่าดูดิ มันก็ไม่ไหวนะครับผม เจ้าตัว Witch เพราะว่าไม่มี buff พามสามนะ อ่ะ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัวกล่องสุ่มนะครับผมทั้ง สาม ตัวนะของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าเลยนะ ไปที่ตัว event pass นะครับผมตัดไปเลยนะ ไปเลย โอเคก็อยู่ในหน้านี้แล้วนะ อ่ะตัวแรกเลยนะครับผมเจ้าตัว Invisible Man นะครับเป็นตัว Event Pass นะครับใน tier ที่ ห้า นะ นี่เลยตัวโคตรเล็กเลยนะครับผม size mini มากดูดิ ตัวเท่านี่เลย toilet ธรรมดานะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับเจ้าตัว Invisible Man นะ คือแบบว่าไซส์เล็กมาก โอ้โหไซส์โคตรเล็กเลย อ่ะเดี๋ยวขออธิบายคุณสมบัติกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Invisible Man นะครับ passive นะ มีชื่อว่า Partially นะครับ Invisible อ่า ตัวนี้นะครับผมไอพวกศัตรูนะครับมันไม่สนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันล่องหนนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับบอสนะครับผมก็ไม่สามารถฆ่าได้นะ เพราะว่าบอสมองไม่เห็นนะครับ นี่เลยคือ passive ของเจ้าตัว Invisible Man นะครับ อ่า เป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าศัตรูของเขานะครับผมไม่สามารถมองเห็นได้นะ อ่า เดี๋ยวผมว่าตัวฟาร์มเงินก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมอัพไปเลย อ่า ยังมีนะครับผมใช้ สามพัน เลย น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนไอ้นี่เลย ไอ้ตัว epic ตัวนั้นเลย ไอ้ตัวอะไรนะที่มันถือปืนเหมือนกันน่ะ ตัวที่มาจากกล่องเหรียญนะครับผม แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแบบว่าตี splash แล้วนะ อ่า เป็นขั้นที่สี่แบบว่าตี splash แล้วนะครับผม อัพตันนะครับเขาจะมี damage อยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เป็นตัวตี splash นะครับในขั้นที่ สี่ นะครับ เป็นต้นไปนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม เจ้าตัวนี้เลยนะ โอเค ตัวต่อไปเลยนะครับผม ตัวที่สองนะ ตัว Pumpkin Woman นะครับ อ่า นี่เลย Pumpkin Woman นะครับผม เดี๋ยวผมวางเลยนะ นี่เลยตัว Pumpkin Woman นะครับ อ่า นี่เลย Pumpkin Woman นะครับ เหมือนว่าเหมือนเจ้าตัว Pumpkin Man นะ แต่ว่า damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็มีความสามารถก็คือติดพิษเหมือนกันนะครับผม แต่ว่า damage แค่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะ นี่เลยตีโคตรรัว โอ้โห เดี๋ยวผมวางสองตัวเลยนะครับ อ่า นี่เลยตีอย่างรัวมาก แล้วก็ทำให้ศัตรูติดพิษนะครับ อ่า damage นะครับสำหรับเจ้าตัว Pumpkin Woman นะ มีอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ระยะ สี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ มี ดี เอส สูงสุดอยู่ที่ หกพัน นะครับ นี่เลยคือเจ้าตัว Pumpkin Woman นะครับ นี่เลยตีโคตรเร็วนะครับผม โอ้โห เจ้าตัวเนี้ยคือแบบว่าหายเลย โอเค อ่า ต่อไปนะครับผม ตัวที่สามนะ นี่เลยตัว Wasp Speaker Man นะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวแบบว่า ตี เอ โอ อี นะครับผม แล้วก็ passive นะครับ มีชื่อว่า Undead นะครับผม นั่นก็คือ unit ตัวนี้นะครับ ไม่สามารถ stun ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะ ไม่สามารถถูกฆ่าจากบอสนะครับผม เพราะว่าไอตัวนี้นะครับ มันตายไปแล้วนะ อ่าเขาเขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับผมว่าตัวนี้นะเขาตายไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมนี่เลยอัพไปเลย ให้ตันเลยนะครับผมเจ้าตัว Wasp Speaker Man นะครับ เหมือนว่าตัวนี้น่าจะแบบว่า เหมือนว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมมันไม่ตี เอ โอ อี นะ ดูทรงแล้วมันแปลกๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมนี่ก่อนเลย วางดักไว้ก่อนเลยนะครับผมเจ้าไอ้นี่ Invisible Man นะครับอ่าดักไว้นะอ่ะเหมือนว่าไอ้เจ้าตัว Watch Speaker Man นะครับมันไม่ตี เอ โอ อี นะดูดิเนี่ยมันตีเดี่ยวนะครับแต่ว่า passive ของตัวนี้นะครับมันคือแบบว่าตัวนี้นะไม่สามารถถูกฆ่าได้แล้วก็ติด stun ได้นะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะ แล้วก็ damage ของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับผม ดี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสำหรับเจ้าตัว Watch Speaker Man นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับอ่าตัวนี้เลย Cross Titan Drillman นะครับหรือ Titan Drillman ต้องคำสาปนะครับผมอ่าเดี๋ยววางเลยนะนี่เลยเจ้าตัว Cross Titan Drillman นะครับผม นี่เลยตัว Titan Drillman ต้องคำสาปนะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมนี่เลย auto skip ปิดก่อนนะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับเจ้าตัว Cross Titan Drillman นะครับ damage ของเขานะครับนี่เลยแบบว่าจะลดลงนะครับผมนี่เลย passive มีชื่อว่า Blinding Strike นะครับนั่นก็คือการโจมตีในแต่ละครั้งนะครับเขาจะถูกลด damage นะครับทีละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านะครับผมแล้วก็ลดได้สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านะนั่นก็คือ damage สามพัน นะครับอ่า damage แบบว่าลดลงนะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แย่มากแล้วก็ damage ลดลงนะครับจะถูก reset นะเมื่อเขาไม่โจมตีนะครับเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับผมอ่านี่คือ passive ของเจ้าตัวไททันดิวติดคำสาปนะครับบอกเลยว่าเป็นขั้วตรงข้ามของซามูไรเลยนะครับไอซามูไรคือแบบว่าตีแล้ว damage แรงขึ้นนะแต่ไอตัวนี้นะครับผมไททันดิวแมนต้องคำสาปนะครับเป็นแบบว่าตีแล้ว damage ลดนะครับโอ้โห บอกเลยว่า แย่มากๆอ่าเดี๋ยวผมวางอีกตัวนึงนะครับเพื่ออธิบาย damage แล้วก็ stack ของมันนะครับผมโอเค damage ของเขานะครับในขั้นที่หนึ่งนะมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับระยะ สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สี่ วินะครับผมอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับอัพไปเลยโอเคขั้นที่สองนะครับ damage ของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะระยะ ยี่สิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สอง วินะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ สองพันห้าร้อย นะครับผมอัพไปเลยขั้นที่สามนะครับ damage ของเขานะมีอยู่ที่ สองหมื่น นะครับระยะ ยี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ ห้าพัน นะครับอัพไปเลยโอเคขั้นที่สี่นะครับ damage ของเขานะมีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับอ่าอัพขั้นสุดท้ายนะครับผมใช้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อัพไปเลยโอเคอัพตายแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Cross Titan Drillman นะครับอ่า damage ของเขานะครับอยู่ที่ สามหมื่น นะครับระยะอยู่ที่ สามสิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับมี ดี เอส สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวตี splash นะครับอ่าแต่ว่ามันจะออกมาช้ามากนี่เลยอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ skill นะครับเดี๋ยวขอนี่เลยเปิดมาก่อนเลยนะ นี่เลยนะครับผม skill นะครับมีชื่อว่า Redemption นะครับนั่นก็คือเขาจะสร้างความเสียหายคูณ สิบ นะครับผมแล้วก็คูณกับเลเวลของตัวละครนะครับนี่เลยเลเวลแอนนี่เลยนะเลเวลของตัวละครนะนั่นก็คือ ยี่สิบห้า นะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลย สร้างความเสียหายใส่ศัตรูในรัศมีอยู่ที่ ยี่สิบห้า stun นะครับผมแล้วก็เมื่อกดแล้วนะครับ unit ตัวนี้นะครับจะทำการพลีชีพตัวเองนะครับผมแล้ว unit ตัวนี้นะครับจะหายนะครับอ่านี่คือแบบว่าเป็น skill passive พลีชีพตัวเองนะครับผมเหมือนเจ้าตัว Toilet Inventor นะแต่ว่า Toilet Inventor นะครับผมมันพลีชีพและติด stun นะครับแต่ว่าไอตัวนี้นะครับผมคือพลีชีพแล้วหายเลยนะครับอ่ารอสักห้าวินาทีนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเดี๋ยวนี่กันเลยเดี๋ยวผมจะกด skill ที่หลังนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอแบบว่าเลือดเยอะๆมาก่อนนะครับมาแล้วแอสโตแอสโตมาแล้วอ่าเดี๋ยวปรับคูณหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมกด skill เลยกดไปเลยนี่กดแล้วนะครับผมก็จะทำ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับแล้วก็ unit ตัวนั้นนะครับผมก็จะหายไปเลยนะครับผมนี่เลยคือความสามารถของเจ้าตัว Redemption นะครับสำหรับเจ้าตัว Host Titan Drillman นะครับโอเคน่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสำหรับ unit ทั้งหมดนะอ่าเดี๋ยวตัดสรุปเลยนะครับผมตัดไปเลยนะโอเคนะครับสรุปเลยดีกว่านะครับสำหรับ unit ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับผมบอกเลยว่า unit ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับอีเวนต์ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Witch ที วี Woman นะครับที่มาจากเจ้ากล่องนี้เลยนะกล่องสุ่มฮาโลวีนนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แบบว่าน่าสนใจมากเพราะว่ามี passive สามอันเลยนะแล้วก็มี skill นะครับที่สามารถสวิตช์สามอันได้เลยนะแล้วก็ไอตัวดิวนะครับบอกเลยว่าอันนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่แย่ที่สุดเลยนะเพราะว่ามันคือแบบว่าตีแล้ว damage เบาลงนะครับคือ damage ก็แบบว่าโคตรจะเบาเลยนะครับถ้าเกิดแบบว่าตีอยู่ในขั้นสุดแล้วนะ damage ก็อยู่ที่ สามพัน เองนะครับผมอ่านี่เลยแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับก็ปกติเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะอ่าโอเคน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทั้งหมดเจ็ดตัวนะอ่าเดี๋ยวนี่ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวใกล้จะ สองหมื่น sub แล้วนะครับเหลืออีกประมาณไม่กี่ sub แล้วนะอ่าอย่าลืมนะครับวันนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง The Nots นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไปแล้วครับสวัสดีครับ